ยวคุณชนะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมาก
ยังไงครับ เออ
พูดจะหาว่าโม้เอางั้นก็รีบตามไปดูดีกว่าว่ามันดีมันเด็ดยังไงบ้าง
ครับ
นะดูร้านก่อนเลยเป็นร้านแบบสมัยโบราณโบราณร้านธรรมดาแต่ร้านธรรมดาแบบเนี้ยที่เขามีของดีของเด็ด
เฮ้ย จริงๆ เออ
พาคุณผู้ชมไปจุดนี้ค่ะบริเวณตลาดเย็นริมน้ำปราจีนบุรีตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
ครับ
พบกับร้านนี้เลยค่ะร้านปากหม้อนอนา
ปากหม้อนอนา
ปากหม้อนอนาชื่อเก๋นะ
เออ
เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวปากหม้อโบราณนะคะเปิดอยู่บ้านพักเปิดอยู่หน้าบ้านพักบนฟุตบาทถนน
อืม
เขาเรียกว่าอยู่บริเวณ ติดกับฟุตบาทอ่ะ
ข้างๆทางนะว่าง่ายๆ
ใช่ติดทางเลย
เออ
นะคะเจ้าของร้านคือคุณพิกุลและคุณยุทธนามั่งเจริญนะคะเป็นสามีภรรยากันนี่แหละก็เล่าให้เราฟังบอกว่าที่ร้านนี้นะขายก๋วยเตี๋ยวปากหม้อโบราณที่เด็ดเนี่ยจะอยู่ที่น้ำซุป
น้ำซุปนะ
มันต้องน้ำซุปไงกลมกล่อมมาก
จริงๆคุณชิสาปากหม้อนะผมเคยทานนะแล้วทีเด็ดมันจะอยู่ที่น้ำซุปนี่แหละ
ค่ะ เนาะเขา
ทานคู่กับตัวปากหม้อไปด้วยแล้วโอ้โฮ
จริงๆซดกันไปคล่องคอเขาบอกว่ากว่าจะได้เนี่ยต้องใช้เวลาต้มนานกว่า3 ชั่วโมงนะ
โอ้3 ชั่วโมงนะ
แล้วบอกสูตรด้วยคุณชนะคือน้ำซุปนี่นะเขาจะใส่ตีนไก่ลูกชิ้นหมูเด้งเลือดแล้วก็กระดูกเล้งด้วย
ครับ อ๋อ
ส่วนเครื่องเคียงที่ทานมี7 อย่างนะคะ
นี่
ข้าวโพดปูอัดวุ้นเส้นถั่วงอกกุยช่ายเต้าหู้แล้วก็ไส้หวาน
โอ๊ย
เนี่ยคุณชนะ
เฮ้ยผมชอบกุ้ยช่าย
เนาะอุ๊ยอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะดิฉันว่ากินก็คือคละกันมาหมดเลยน่ะ
ครับ อา
ส่วนทางร้านนะเขาบอกว่าจะคัดเลือกแล้วก็ปรุงเอง 100%
นี่ๆๆๆ
ลูกค้ามาทานก็ติดอกติดใจอ่ะคือบางคนมาแบบมาแล้วมาอีก
เออ นี่จะมาเป็นแบบว่าเป็นถ้วยอย่างงี้แหละแล้วก็ตัว
ค่ะ น้ำซุป
ใช่ไหมตัวน้ำซุปอะแยกออกมาด้วยนะครับแล้วก็ตัวปากหม้อก็จะใส่จานมาแบบนี้
ใช่ ค่ะ ก็เลือกทานกันไปนะคุณผู้ชมส่วนราคานะคะเริ่มต้นที่40 ถึง 60 บาทแต่ถ้าหากว่าลูกค้าต้องการเพิ่มไส้5
โอ๊ย
ตัวก็เพิ่มแค่10 บาทเท่านั้นคุณชนะ
อ๋อเพิ่ม10 บาทแล้วก็กินต่อกับชามที่เสิร์ฟมาต่อนแรกอะ
ใช ได้เลยหรือว่าจะซื้อกลับบ้านแบบนี้ก็ได้นะคุณพิกุลบอกว่าตัวเองเนี่ยเปิดขายมานาน5
เออ
ปีแล้วเพราะฉะนั้นการันตีความอร่อยค่ะบอกพิกัดกันเลยใครที่อยากจะไปร้านปากหม้อนอนานะเราให้เบอร์โทรเอาไว้แล้วนะคะอยู่ที่ตำบลหน้าเมืองนะร้านเปิด
ครับ เออ
4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะ
เออ ครับ
ถ้าอยากไปก็โทรสั่งไปก่อนก็ได้
จะกิน จะกินปากหม้อผมบอกอย่างหนึ่งนะคุณต้องใจเย็นๆนะเพราะกว่าจะได้เออจริงๆคือไม่ได้บอกว่าแม่ค้าเขาทำช้าอะไรงี้นะแต่ด้วยความที่ว่ามันต้องพิถีพิถัน
ว่า มันต้อง จริงๆค่ะ
กับการที่จะทำปากหม้อแต่ละตัว
คุณจะไปเร่งไฟก็ไม่ได้ถูกไหมมันก็ต้อง
เออมันเร่งไม่ได้
รอให้มันสุก
แล้วทำทิ้งเอาไว้มันก็ไม่อร่อย
โอ้นะคุณถูก
ใช่ไหมก็ต้องทำสดๆอย่างงี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปทานแล้วเกิดว่าคนเยอะ ทำใจก่อนนะ
จริงค่ะ
<chuckles> แล้วอย่าเพิ่งไปตอนหิวมากอย่าไปโกรธแม่ค้าเขาตั้งใจทำให้ทุกคนแหละครับแค่ต้องใช้เวลาหน่อยเท่านั้นเอง
เออ ใช่ สดๆใหม่ๆนะได้ทานกันอร่อยนะ ลองไปดูที่ปราจีนบุรี
เคยที่บอกไม่ใช่อะไรเคยไปทานแล้วนั่งรอคิว
นั่นไง
กินน้ำหมดไปเป็นขวดนะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็
คนเยอะวันนั้นคนเยอะ
ใช่ต้องรอหน่อย
อะคุณผู้ชม
ค่ะ